สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับผมวันนี้มีทั้งหมด หก ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับซึ่งวันนี้เรามีทั้งหมด หก ตัวครับผมก็ไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ซิมสองซิมสำรองหรือซิมที่ เลิกใช้งานแล้วเนี่ยเอาลองสมัครดูก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์ให้ผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ถึง หนึ่งพันหกร้อย Subscribe แล้วนะครับ ขอให้ถึง สองพัน Subscribe เร็วๆก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็ทุกคนอยากได้รหัสเน็ตของเครือข่ายไหนเม้นมาเลยนะครับผม ถ้าอยากได้อของ TrueMove เนี่ยกดหนึ่งนะครับผมอยากได้ของ เอ ไอ เอส กดสองนะครับอยากได้ของ ดี แท็ก กดสามนะครับผมก็ทุกคนเม้นมาก็แล้วกันเสียงส่วนใหญ่เป็นยังไงเดี๋ยวผมก็จะจัดให้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับดอกจัน แปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมส่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันแปดศูนย์แปด หนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับแลกวันได้สามร้อยหกสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งปีเลยนะครับผม ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้แลกวันได้สามร้อยหกสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งปีเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับดอกจันแปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับผมสำหรับตัวนี้ออกขอไปนะครับ ดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสี่กิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สี่กิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับผมแล้วก็ตัวที่สี่นะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสองแปดสี่เก้าสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับหนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสองแปดสี่เก้าสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้หนึ่งร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะครับไปกันต่อไปต่อกันที่ตัวที่ห้านะครับผมสำหรับตัวที่ห้านะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมนะ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ หก ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน แปดศูนย์แปด สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ สิบห้า กิกใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับผมก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอกจัน แปดศูนย์แปด สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ สิบห้า กิกใช้งานได้ สามสิบ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกดให้ถึง สองพัน Subscribe เร็วๆขอบคุณทุกคนที่กดติดตามมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอยากได้เครือข่ายไหนคอมเมนต์มาไว้เลยนะครับผม TrueMove กดหนึ่ง เอ ไอ เอส กดสอง และก็ ดี แท็ก กดสามนะครับอยากได้ตัวไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again ครับผม
วิธียกเลิกเน็ตฟรีจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ ก็คือวิธียกเลิกเน็ตฟรีทีละตัวนะครับ แล้วก็ยกเลิกเน็ตฟรีทั้งหมดที่เราเคยสมัครนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะยกเลิกสำหรับเน็ตที่เราเสียตังค์ในการเติมหรือเปล่า แต่แน่นอนว่ามันจะยกเลิกเน็ตฟรีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากยกเลิกทีละตัวก่อนนะครับสำหรับการยกเลิกทีละตัวเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นให้กดดอกจันนะครับผม กดตัวที่จะยกเลิกนะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็อย่างเช่นอ่ะผมจะยกเลิกตัวที่เป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับ ก็คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมนะครับ วิธียกเลิกทีละตัวก็คืออ่ะสมมุติถ้าผมจะยกเลิกตัวนั้นก็ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้านะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ แค่นี้นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวยกเลิกนะครับสำหรับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเนี่ยก็จะเป็นรหัสเน็ตที่เราจะยกเลิกนะครับ ก็ให้กดสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมก็สำหรับวิธีที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือยกเลิกทั้งหมดนะครับ โดยการในการโดยการยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็กดโทรออกไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการยกเลิกทั้งหมดเน็ตฟรีทั้งหมดเลยนะครับผม